โบเราละนี่ เราต้องใส่โบเรา นั่นลูกโบ ลูกโบพี่น้อง ดิ่งโบเราทำพรือล่ะ ที่เมาอยู่ก็ยัง ที่ทำผิดอยู่ก็ยัง ต้องเอาโบเราไปก่อน โบเราต้องถูก เนี่ย เอาโบพี่น้องโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องตามหลักการศาสนา ไม่เอาไหนนี่ แต่ไอ้ที่ไม่เอาไหนนี่แหละ มันโบเรา เนี่ย โบเรา เอ๊ะ เอาโบเราก่อนเลยนะ โบเราก่อน เดินไม่ตรงนู้น โบเราก่อน มันไม่ใช่เซยพี่น้องเด้ นี่ นบีว่ามันเข้านรกเด้ โน ไอ้หนูไม่กลัวเลย เต็มกลัวตรงเด้ นะ ซากลัวจีติดในกรอบกรอบนี้ เลยมันตัฟซีร กอลูฮู อาซอบอห์ nyo ni, asabiyah nyo ni bertolong-menolong atas yang tiada sebenarnya. เลข 4 ข้างล่าง คือโบนี่จะสนับสนุนบนเรื่องที่ไม่ถูกต้องพี่น้อง ผิดหลักการศาสนา แต่ว่านั่นแหละ dengan muafakat segala jamaahnya ให้สอดคล้องกับกลุ่มของเขา กับโบของเขา ยังไม่ทราบว่าพี่น้อง ลุยแล้วนะ โบเราละนี่ เราต้องใส่โบเรา นั่นลูกโบ ลูกโบพี่น้อง ดิ่งโบเราทำพรือล่ะ ที่เมาอยู่ก็ยัง ที่ทำผิดอยู่ก็ยัง ต้องเอาโบเราไปก่อน โบเราต้องถูก เนี่ย เอาโบพี่น้องโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องตามหลักการศาสนา เนี่ยเขาเรียกว่าเข้านรก เนื่องจากว่า ลิลอาซอบียะห์ <laughs> พบมั่งยังมั่งเลยเนาะ ปันนี้นี่ นั่นแหละไม่เกี่ยว แต่ว่าพี่น้องแหละนะ โบล่ะนะ เอาไว้ก่อน เนี่ย เพราะฉะนั้นนี่แหละพี่น้อง นบีว่าเข้านรกนี่ ก็เพราะด้วยสาเหตุเอาโบพันเนี่ยนี่ แหลงกันภาษาบ้านๆ เราว่านั่นเนาะ เอาโบกัน แล้วไม่คำนึงถึงผิดถูกตามหลักการศาสนา นบีก็บอกนั่น ซิติฟาติมาลูกสาวแกพี่น้อง นั่นสมมุติว่าถ้าเธอลัก นั่นถ้าซิติฟาติมาลัก นบีว่าฉันตัดมือนั่น ทำไมพนันโบเรานั่นนะ ปล่อยไหมอะไรกับโบเราเอง แต่นี่ไม่ นบีว่าถ้าสมมุติฟาติมาไปลักนู่นลักนี่เลยก็ถูกฮูดูดฮัดในการตัดมือ นบีว่าแกตัด ลูกเองก็ดี อันขนาดว่าลูกเองนั่นเนาะ นั่นกลุ่มที่หนึ่งพี่น้อง เพราะจากตรงนี้เหมือนอิหมัมว่านั่นแหละ สะท้อนให้เห็นถึงสังคมบ้านเรา ยกตัวอย่างง่ายๆ เอาแหลงกันชัดๆ ตรงๆ พี่น้อง การเลือกทำผู้นำ ระดับท้องถิ่นหรือระดับอะไรก็แล้วแต่พี่น้อง ในการเลือกตั้งเนี่ย ส่วนมากเราค่านิยมเหมือนอิหมัมว่าโบก่อน อันนี้โบเรา มุสลิมมีสองคนยกตัวอย่าง คนนี้อยู่ในกรอบในหลักการศาสนาแล้วว่าเขียนได้ ไอ้นี่นี่ไม่เอาไหนพูดกันตรงๆเลยนะ ไม่เอาไหนนี่แต่ไอ้ที่ไม่เอาไหนนี่แหละมันโบเรา เนี่ยโบเรา เอ๊ะเอาโบเราก่อนเลยนะโบเราก่อน เดินไม่ตรงนู้นโบเราก่อน ไอ้นี่แหละผิดต่อหลักการศาสนาพี่น้องแล้วถ้าเข้านรกการเนียนบีว่าลิลอาซอบียะนี่เลย เนาะ กอลันมุศนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ก็อยากโค้ไปก่อนแล้วพี่น้องนะเวลาโลกา <laughs> ช่องไหนๆก็นี่นะ นะพี่น้องต่างเพศนั่นแหละนะเนี่ย กำพลไปแล้ว ก็เราควรมาใช้หลักพิจารณาความถูกต้องคุณวุฒิวัยวุฒิจริยธรรมคุณธรรมความเหมาะสมไปตาม หลักการที่ระบุไว้ เนาะ มันไม่ใช่เซยพี่น้องดีนี่นะพี่ว่ามันเข้านรกดิเนาะ ไอ้นูไม่กลัวเลยเต็มกลัวตรงดินะซากลัวจีติดในกรอบนี้ นั่นกลุ่มที่หนึ่ง